เรามาฝึกทำข้อสอบเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะว่า เรื่องนี้เขาจะถามอะไรเราได้บ้าง ไปเริ่มที่ ข้อแรกกันเลย ข้อหนึ่งนะคะถามว่าคำในข้อใดไม่ใช่คำในแม่เกิล แม่เกิลก็คือคำที่มีพยัญชนะวอแหวนอยู่ข้างหลังสระนั่นเองนะคะทำหน้าที่เป็นพยัญชนะท้ายพยางค์หรือตัวสะกด ข้อกอไก่ยาวยออาวอยาวมีวอแหวนแม่เกิล ข้อนี้มีนะคะแต่โจทย์ถามว่าไม่มีนะเพราะฉะนั้นเราไม่เลือกนะคะกอไก่ไม่เลือก ต้องที่ไม่ใช่แม่เกิลเราถึงจะเลือกนะ ขอไข่ปลิวปลอเป็นคำควบกล้ำเนาะสระอิแล้วก็มีวอแหวน แม่เกิลนะคะอยู่ข้างหลังสระอินะคะ ต่อไป ข้อคอควายแมวมอแอวอแมวนี่ก็เช่นกันมีวอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ข้างหลัง ส่วนข้ององูนะคะคำว่าครัวคอรออัวครัว วอแหวนที่อยู่ข้างหลังนี้ไม่ใช่ตัวสะกดแต่เป็นส่วนประกอบของสระนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อที่เราจะเลือกว่าไม่ใช่แม่เกิลก็คือข้อ งองู หมายผัดบวกวอแหวนตัวนี้เป็นสระอัวนะคะ ข้อที่2คำในข้อใดไม่มีตัวสะกดในแม่กด ข้อกอไก่ธุรกิจ เขาถามหา ไม่มีใช่ไหมคะไม่มีคือไม่มีแม่กดเพราะฉะนั้นถ้าเจอแม่กดเราขีดก่อนแล้วกันเจอไหมคะธุรกิจ มีข้อนี้กอไก่มีแต่โจทย์ถามหาอะไรคะไม่มีนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่เลือก ขอไข่บุตรบออุตอรอตัวนี้เป็นตัวสะกดในแม่กดบออุดอบุตรบออุตอบุตรเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็มีแม่ กดนะเราก็ไม่เลือกข้อคอควายสหรัฐคำว่ารัฐรออะดอรัฐรออะถอรัฐถอฐานเป็นแม่กดเช่นกันเราก็ไม่เลือก เราไปเลือกที่ไม่มีดูซิงองูจะมีไหมจลาจนจอโอลอจนจอโอนอจนจนลอลิงตรงนี้เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กลเพราะฉะนั้นข้อที่เราจะเลือกว่าไม่ใช่แม่กดก็คือข้อ งองูนั่นเอง ข้อต่อไปข้อที่3ข้อใดมีตัวสะกดต่างมาตรากันมากที่สุด ถ้าเจอข้อสอบแบบนี้นะคะให้ดูให้ละเอียดเลยให้ดูที ละคำเลยนะคะแล้วก็เขียนลงไปในข้อสอบได้เลยก็ไก่ห้ามวิ่งบนอาคารเรียนห้ามเจอมอม้าแม่กลมเราเขียนไว้เลยนะคะแม่กลม ครูใช้เมาส์เขียนนะมันก็แปลกๆหน่อยนะ วิ่งแม่กงใช่ไหมคะนักเรียนใช้วิธีขีดเอาก็ได้นะ บนแม่กลถ้าอันไหนซ้ำเราไม่นับเนาะเราเอาที่ไม่ซ้ำนะแม่กล อาแม่กอกานะคะแม่กอกาครูเขียนกาเฉยๆนะแม่กอกา เขียนกาเฉยๆนะคะคานแม่กลเอาไปแล้วเนาะมาเหมือนกันกับบนเรียนก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อนี้นับ1 2 3 4ข้อนี้มีแค่4แม่หรือนักเรียนใช้วิธีขีดก็ได้นะคะอันไหนซ้ำเราก็ไม่เอา ข้อขอไข่ควรรอเรือแม่กล เขียนไว้ก็ได้เพราะตรงไม่ตรง ตัวสะกด ไม่ตรงมาตราเนาะข้อนี้ต้องเขียนไว้เดี๋ยวลืม กล ล้างแม่อะไรคะอันไหนตรงเราขีดไว้ก่อนแม่กงมือแม่กอกาก่อนแม่กลเอาไปแล้วเนาะเหมือนกับควรหยิบแม่อะไรคะแม่ กบ แม่กอกาเอาไปแล้วหารก็แม่กลเหมือนกันกับควรทานก็แม่กลเพราะฉะนั้นข้อนี้มี1 2เดี๋ยวเราใส่สีชัดๆมีเท่าไหร่คะมี1มี2มี3แล้วก็4ข้อนี้มี4แม่โอเคข้อต่อไปข้อคอควายปิดไฟทุกครั้งก่อนออกจากห้องดูทีละคำนะคะปิดเห็นไหมคะแม่กดครูขีดเอาแล้วกันไฟแม่กอกาอันไหนซ้ำเราไม่ขีดเนาะทุกแม่กก ครั้งแม่งองูนะคะแม่กงไม่ซ้ำเนาะ ก่อนมียังมีแม่กลมียังไม่มีขีดเลยแม่กลออกก็เหมือนกับทุกเอาไปแล้วไม่เอาจากเหมือนกันกอไก่เอาไปแล้วแม่กงเอาไปแล้วนับเลยค่ะนับเป็นปิด1ไฟ2ทุก3ครั้ง4แล้วก็ โอ5คือคำว่าแม่กลเนาะข้อนี้มี สีคือหายไปไหนเนี่ยมี5คำ เยอะข้อนี้ข้อควายเยอะลุ้นมาที่งองูนะมาลุ้นมางงูว่างองูจะมีเยอะกว่าข้อคอควายไหม ยาแม่กอกาปล่อยแม่เกยให้แม่กาเอาไปแล้วไม่ต้องขีดนะขยะก็แม่กอกาไปแล้วลอยแม่เกยเอาไปแล้วนวลแม่กลข้อนี้มีเท่าไหร่คะมี3เขียน3ไว้เพราะฉะนั้น ข้อที่มีมาตราต่างกันมากที่สุดก็คือข้อ คควายค่ะ ต่อไปข้อที่4ข้อใดอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกันทุกคำเจอข้อสอบแบบนี้ทำอย่างไรมาดูทีละคำเลย มาเช็คทีละคำเลยนะคะว่ามันมีตัวสะกดเหมือนกันไหมถ้าเจอว่าเหมือนนักเรียนก็เลือกได้เลย ข้อกอไก่พักพออะกอพักแม่กกนะคะเพชรตรงนี้ชอช้างรอเรือคือแม่กดไม่เหมือนเนาะ อันนี้แม่กดนะคะอันนี้แม่กกโอเคไม่เหมือนไม่เอานะคะต้องเหมือนกันนะข้อที่2คำว่าข้อขอไข่นะคะคำว่าบุตรต่อรอตัวนี้ก็คือแม่ กดนะคะออกเสียงเหมือนดอเด็ก แล้วก็ริด ริดรออิดอริดรออิทอริดเนี่ยแม่ดอ เด็กนะคะแล้วก็เดชดอเอชอเดชดอเอดอเดชแม่กดเพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบนี้แล้วไม่ต้องเสียเวลาหานะคะเพื่อประหยัดเวลาในการทำข้อสอบเราเช็คเราชัวร์แล้วเรา เลือกได้เลยนั้นข้อที่ถูกคือข้อ ขอไข่นั่นเอง ต่อไปค่ะ มาดูโจทย์ข้อที่5นะคะจากคำตอบข้อ4อยู่ในมาตราใดถ้าเจอลักษณะข้อสอบที่เป็นคำถามลักษณะนี้นะคะแสดงว่านักเรียนจะต้องมีความรู้ ในข้อ4ที่ถูกต้องจึงจะมีโอกาสตอบข้อ5ได้ถูก เพราะฉะนั้นเราต้องย้อนกลับไปที่คำตอบของข้อ4เมื่อกี้คือคำว่า นักเรียนตอบคำว่าบุตรแม่กดใช่ไหมคะแม่ดอเด็กสะกดออกเสียงเหมือนดอเด็กนะ แล้วก็ฤทธิ์เดชอยู่ในมาตราเดียวกันเราตอบได้ไหมว่ามันออกเสียงเหมือนกันแล้วเราเรียกมันว่ามาตราอะไร ข้อนี้เฉลยนะคะ เราเรียกว่ามาตราแม่ กด เป็นการเชื่อมโยงความรู้ คนที่ไม่แม่นในเรื่องมาตราตัวสะกดก็จะมีโอกาสทำผิดพลาดถึง2ข้อด้วยกัน